สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นของไฟฉายติดปืนยี่ห้อ olight นะครับ ซึ่งเขาจัดโปรโมชั่นในเดือนธันวาคมนี้นะฮะ ก็เป็นโปรโมชั่นคริสต์มาสเซลนะฮะ ที่จะมีขึ้นในวันนี้นะครับ วันที่ 13 ธันวาคมเวลา 2 ทุ่ม แล้วก็มีไปจนถึงวันที่ 18 ธันวาคมเวลา 10 โมงนะครับ ก็มีเวลาหลายวันนะครับ ให้ท่านเลือกซื้อเลือกหากันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ แล้วก็ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ท่านสามารถคลิกที่ลิงก์เข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ โปรโมชั่นรอบนี้ก็จัดกันหลากหลายรุ่นนะครับ มีทั้งไฟฉายติดปืน ปืนสั้นปืนยาวมีหมดเลยนะฮะ แล้วก็ไฟฉายตั้งแคมป์ ไฟฉายพกพาใช้งานทั่วๆไป ไฟฉายค้นหานะครับ ไฟฉายคาดหัวก็มีนะครับ ก็มีครบเลยนะฮะ สามารถเลือกซื้อเลือกหาตามวัตถุประสงค์การใช้งานได้เลยนะครับ แล้วรอบนี้เขาก็มีของแจกด้วยนะครับ นั่นก็คือไฟฉายพวงกุญแจนะครับ เป็นไฟฉายพกพาขนาดเล็กรุ่น i3E EOS นะครับ อย่างอันนี้เป็นสีส้มนะฮะ ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ปกติตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะ แต่ของผมจะเป็นสีดำนะฮะ อันนี้เขาเพิ่งส่งมาให้ใหม่ ดูซิว่าสวยงามแค่ไหน อ๋อ สวยใช้ได้ครับ สีสวยครับ สีสวย ตัวนี้ใช้ถ่าน 3A นะครับ ใช้ถ่าน 3A 1 ก้อน อยู่ได้นานครับ ผมใช้อยู่นะฮะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะต้องไขฟิล์มออกก่อนนะฮะ เนี่ยมันจะมีฟิล์มเหลืองๆกันวงจรไว้นะครับ เนี่ยสว่างใช้ได้ครับ ตอนกลางคืนส่องทางเดิน สมมุติไปจอดรถในที่มืดนะ ผมใช้ประจำเป็นพวงกุญแจอยู่ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ ของผมจะเป็นตัวสีดำนะฮะ คือตั้งแต่ส่งมาหลายเดือนแล้วนะ ถ่านก้อนนี้มาจากโรงงาน ยังไม่หมดเลย ยังไม่เคยเปลี่ยนถ่านเลยนะครับ ใช้ได้ดีครับ อันนี้แจกฟรีทุกคนสำหรับท่านที่เข้าไปในเว็บไซต์ olight แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ ตัวนี้มูลค่า 350 บาทนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดรับกันนะครับ แจกฟรีทุกคน ต่อไปมาดูไฟฉายติดปืนที่เขาจัดโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นรอบนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามีหลายรุ่นนะฮะ เราลดเยอะมากนะครับ ตัวที่ลดสูงสุดเนี่ย 50% เลยนะ ลดครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อย่างตัวนี้ olight baldr Pro นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ความสว่างสูงสุด 1,350 ลูเมนส์ แล้วก็ส่องไกล 260 เมตรนะครับ ระยะ runtime สูงสุด 2 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับ อันนี้หมายความว่าเปิดไฟฉายพร้อมเลเซอร์นะ ลืมบอกว่าตัวนี้เลเซอร์สีเขียวนะครับ เป็นไฟฉายพร้อมเลเซอร์สีเขียว เลเซอร์สีเขียวเนี่ยก็จะแพงกว่าสีแดงนะครับ ตามปกติยี่ห้ออื่นๆก็จะเป็นแบบนี้หมด เพราะว่ามันมีความเข้มข้นสูงกว่า มันมองเห็นได้ชัดเจนกว่านะครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียว ลด 50% นะฮะ ราคาเต็ม 4,800 บาท โปรโมชั่นรอบนี้ก็เหลือ 2,400 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะฮะ แล้วตัวนี้มันก็มีความพิเศษตรงที่ว่าสามารถปรับระดับแสงไฟฉายได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ปรับได้ 2 ระดับนะฮะ double click นะครับ ก็จะลดระดับลงมา ถ้าจะเพิ่มก็ double click อีกทีนะครับ เปิดโหมดกระพริบได้ด้วยนะครับ โหมด strobe กด 2 ข้างพร้อมกันนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะ ตัวนี้ ให้ดูแสงเลเซอร์นะครับ เลเซอร์แสงสีเขียวมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ เลเซอร์มีความเข้มข้นมากนะฮะ เข้มจริงๆ ตัวนี้น่าสนใจครับ เป็นตัวที่ขายดีนะฮะ ขายดีมากสำหรับแบรนด์ olight นะครับ โปรโมชั่นรอบนี้ก็ลดเยอะนะฮะ จริงๆตัวนี้เคยรีวิวไว้แล้วนะครับ หลายคลิปด้วยนะฮะ ถ้าท่านใดอยากดูคลิปรีวิวฉบับเต็มก็ย้อนไปดูได้นะครับ คลิกที่ลิงก์มุมขวาจอด้านบน จะมีลิงก์ไปนะครับ คลิปนี้ก็เอาเบื้องต้นคร่าวๆแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวลองติดปืนให้ดู ปืนกระบอกนี้ก็เป็น Glock 19 นะครับ เป็นปืนไซส์ compact ติดเข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้สวยงามครับ ตัวนี้มันติดได้ทั้งปืน compact แล้วก็ปืน full size นะครับ full size ก็อย่าง Glock 17 ขึ้นไป แล้วก็CZ ตระกูล Shadow ทั้งหลายนะครับ ติดแล้วก็จะสวยงามกว่าปืน compact เพราะว่าขนาดมันก็จะพอๆกับปืนนะ มันจะดูสมส่วนกว่านี้ แต่ปืน compact อย่าง Glock 19 เนี่ยก็ติดได้ใช้ได้สวยงามนะครับ ตัวนี้มันจะใช้ถ่านนะฮะ เป็นถ่าน CR 123 2 ก้อน ถ่านก็อยู่ได้นานครับ อย่างที่บอกไปว่า 210 นาทีนะฮะ เปิดต่อเนื่อง ตัวถ่านเนี่ยมันก็มีขายในเว็บ olight เนี่ยก้อนละ 60 บาท ถ้าซื้อข้างนอกเซเว่นหรือร้านอื่นๆเนี่ยก็อยู่ประมาณก้อนละ100 แนะนำให้ซื้อในเว็บ olight นะครับ ถูกกว่ากันแล้วก็ตรงรุ่นตรงสเปคด้วยนะฮะ น่าสนใจครับ ตัวนี้อย่าลืมเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ที่เอามาให้ดูในคลิปนี้ก็คือตัวนี้นะครับ olight baldr S นะครับ ขนาดก็จะเล็กลงมากว่าไอ้เจ้า baldr Pro พอสมควรนะฮะ เหมาะกับการติดปืนไซส์ Compact ลงไปนะครับ Compact Sub Compact Micro Compact สามารถติดได้นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ baldr S ความสว่างสูงสุด 800 ลูเมนส่องไกล 130 เมตร ตัวนี้จะรับประกัน 2 ปีนะครับสำหรับ baldr S เนี่ย เป็นไฟฉายพร้อมเลเซอร์เหมือนกัน เลเซอร์แสงสีเขียวนะครับ เลเซอร์เนี่ยสามารถปรับตั้งระดับให้มันเข้ากับศูนย์ปืนได้ด้วยนะครับ อันนี้มันจะมีรู 2 รูไว้ไขปรับตั้งเลเซอร์นะครับ ซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างนะฮะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ปรับได้เช่นกันนะ baldr Pro เนี่ยนะฮะ รูนี่คือรูปรับตั้งเลเซอร์นะครับ ตัวที่มีเลเซอร์เนี่ยสามารถปรับได้หมดเลยสำหรับแบรนด์ olight นะครับ ทุกรุ่นปรับได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็เคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านใดอยากดูรีวิวฉบับเต็มก็คลิกที่มุมขวาจอด้านบนไปดูได้นะครับ พูดถึงราคาค่าตัวหน่อยนะครับสำหรับเจ้า baldr S ตัวนี้ราคาเต็ม 4,160 บาท โปรโมชั่นรอบนี้ลด 38% นะครับ เหลือประมาณ 2,579 บาท แต่ไม่แนะนำให้ซื้อตัวเดียวเดี่ยวๆแนะนำให้ซื้อพ่วงนะครับ ซื้อพ่วงได้หลากหลายนะครับ ไฟฉายพกพาใช้งานทั่วไปนะครับ i3T i5T หรือจะซื้อพ่วงกับ obulb ก็ได้นะครับ ไฟฉายตั้งแคมป์นะครับ obulb นี่ใช้ได้ดี ผมก็ใช้อยู่ทุกวันนะฮะ ถ้าซื้อพ่วงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกแค่100-200 บาท ก็ได้ไฟฉายดีๆไปใช้แล้วนะครับ ซื้อพ่วงคุ้มกว่าครับ แนะนำเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองติดกับ Glock 19 ให้ดูนะครับ ข้อดีของไอ้เจ้าตัวนี้คือมันมีรางสำหรับเลื่อนระดับได้เนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกให้มันพอดีกับตัวโกร่งไกนะครับ เนี่ยติดเข้าไปก็เป็นประมาณนี้ ติด Glock 19 เนี่ยสวยครับตัวนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวอื่นๆนะครับ olight rl mini นะครับ rl mini เนี่ยผมก็เคยรีวิวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะครับ กดลิงก์เข้าไปดูได้นะฮะ ก็มีให้เลือก 2 สี สีดำกับสีน้ำตาล rl mini จะเป็นเลเซอร์สีแดง ราคาก็อยู่ที่ 3,500 นะ ราคาเต็ม โปรโมชั่นรอบนี้ลด 30% ก็เหลือประมาณ 2,460 กว่าบาท แต่แนะนำให้ซื้อพ่วงนะครับ ซื้อพ่วงก็จะคุ้มกว่านะฮะ สำหรับไฟฉายติดปืนยาวก็มีนะครับ ก็เป็นตระกูล Odin Odin ก็ลด 35-40% เลยนะครับ ราคาเต็มก็ 5,000 กว่าบาท ลดแล้วก็เหลือ 3,000 กว่าบาทนะฮะ สำหรับท่านใดที่มีปืนยาวก็เข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ นอกจากนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีหลายรุ่น warior x3 นะฮะไฟฉายยุทธวิธีนะครับ มีพวก baton 3 seeker 3 Pro แล้วก็มีไฟฉายตั้งแคมป์ swivel นะครับ ก็มีให้เลือกซื้อหลากหลายรุ่นครับ ท่านใดสนใจก็คลิกที่ลิงก์ที่อยู่คำอธิบายใต้คลิปนี้ แล้วก็ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ